สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เฮามาเมืองบัดนี้ยายติ๋วกระเจาะเมืองเนาะค่ะเนาะสุกราคาสุกแล้วเฮ็ดจังไดยายติ๋วสิได้กินบัดนี้ มาเมืองนำกันเด้อพี่น้องจ้า ว่ายายติ๋วจะได้กินบ่บักทุเรียนหน่วยนี้ <laughs> ยายติ๋วบ่เคยปอกเด้อค่ะเด้อ เราจะได้กินไหม ทุเรียนลูกนี้ทำยังไงเราถึงจะได้กิน อึ๊บ อันนี้ยายติ๋วเห็นน้องคนนึงเขาเจ้าตัดจังซี่เด้อค่ะเด้อ สุกแล้วนะคะ อันนี้ทุเรียนจาก ช่องไอ้นั่นนะ ช่องน้องเจ๊ชง ชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ แล้วก็ช่องอาหลานจ้า เฮ็ดจังไหนเนาะจ้า เฮาสิได้กินกันบ่คะ มันคือบ่เห็นอีหยังเนาะ ยายติ๋วเฮ็ดจังได๋ค่อยสิได้กินคะ พี่น้องจ้า แม่นบ่บ่แม่นนะ
มันจะ ปอกมันก่อนเฮ็ดคู่ไปคู่มันแยก
อึบ โทษเด้อค่ะเด้อ
ล้างนอกมัน
มาเมืองนำกันว่ายายติ๋วจะได้กินบ่ อึบ แอนแอนแอน โอ้บ่ติงเลยค่ะ <laughs> ไม่ติงเลยไม่ติงเลย โอ้ย อึบ มันเป็นน้ำปักยายติ๋ว <laughs> พี่น้องให้จะได้ยายติ๋วก็จะได้กิน <laughs>
เปล่าเนี่ย
จ้าพี่น้องจ้ามาเมืองเด้อปอกมาอยู่ในลักษณะนี้แล้ว
ผู้ปวดหลัง
เมืองว่าเฮาสิเอาเฮ็ดเป็นผู้ใดบ่ ลูกสาวเด้อมาเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้จ้า
หอบขึ้นอยู่เด้อ
<laughs> ของมักเฮ็ดจั่งใดก็ต้องเฮ็ดกินให้ได้เนาะค่ะเนาะ เออ เบิ่งว่า เฮาสิปอกเป็นบ่ เฮาสิปอกได้บ่ บัดเพิ่นขายเฮาไปยืนท่ากินอยู่หั้นน่ะเพิ่นคือปอกง่ายแท้หั้นนะ โอ้ อึบ จ้ะ เลือดเด้อเด้อค่ะเด้อได้เลือดจ้ะได้เลือด อึบ เพิ่นคือแบะออกง่ายแท้พี่น้องจ๋าเฮาคือแบะออกบ่เป็น
ว่าง
ยังบ่ขาดจ้ะยังบ่ขาด เป็นจั่งใดยายติ๋วก็กินเด้อค่ะ เออ อึบ <laughs> ใกล้จะประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ หน่วยแรกแล้วก็ครั้งแรกเด้อค่ะเด้อ แต่ก่อนยายติ๋วก็เคยซื้อเป็นนั้นมาอยู่มีแต่แฟนแม่ติ๋วปอกให้กินจ้า อันนี้มีแต่ไปยิงลูกกับลูกสองคน เอ๊ะ โอ้โห พี่น้องจ๋า ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนื้อสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ว่างเรียงกันรถ จ้ะ
สุกคัก
จ้ะ
บ่ปอก
ก็จะห้องใส่กันซื่อๆ หวานแล้วจ้ะ
มันจะเละแล้วกัน โอ้ยเนื้อจนเละแล้ว
เพิ่นมันยังบ่ได้ไปซื้อของใช่ไหม จ้ะ โอ้ซันไลถุงยูรูมันได้ย่างบ่
จะได้ถุงเบิร์ดไอ้นั่นมาเอาไปเบิร์ดแล้ว
บ่ มีแต่แนวเบิดๆล่ะแม่เอ้ย
แป๊บนึงนะลูก
มันไปซื้อของมันย้าน โอ้ตาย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  จ้าบ่ต้องซิมดอกจ้ากินโลดจ้า
เดี๋ยวได้จะฝากได้
จ้า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่ายายติ๋วสิปอกสิได้กินบ่ผลงานยายติ๋วจะเป็นจั่งใด เบิ่งไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้า นี่ นี่ จ้ะ เออ
ว่าตัวนึงตัว อ๋อ14 บาทจ้ะ ตัวละ4 บาทเบอร์10 4 บาท อยู่บ่ก็คือ อยู่ค่ะ
เออ โอ้พี่น้องเอ้ยคำว่าโบราณเพิ่นเว้าแม่นอีหลีเด้อจ้ะหมาเห็นปลากระป๋องแม่นอะไร <laughs> แต่ก็ยังไคกว่า อยู่ว่ามันได้กินอยู่จ้ะ โอ้ถ้าบ่มีลูกสาวมันบ่ได้กินเด้อ อึ๊บ น้องจ๋า ของมักเด้อนี่เด้อ บ่ซั่นเราบ่ได้งมได้เฮ็ดจ้ะ
โอ้ น้องจะเอากุญแจรถแม่พี่
มาแม่แม่จะบ่ซีมบ่ งัด กำลังพากันงัด
โดนเว้ยงัดยาก
<laughs> อยู่ข้างกล้องพี่น้องไม่เห็นแล้วนะยายติ๋วแหนเปลือกทุเรียน
มันบ่ได้แล้ว
นี่จ้ะ ผลสำเร็จออกมาเป็นจังซี่จ้ะ <laughs> ยายติ๋วจะให้เมืองจะผลสำเร็จคือเป็นจังซี่นะคะ กับพวกกินพวกได้กินอยู่จ้ะ แต่ว่ามันจะบ่งาม
อ่ะแม่ นี่นี่อ่ะแม่
ว่างไปเลยเดี๋ยวแม่จะปอก เหลือผู้นางเอกเขาจ้ะ เหลือผู้ที่เป็นนางเอก นี่จ้ะผู้ที่เป็นนางเอกเฮายายติ๋วแกะออกมาก็ได้จังซี่เด้อค่ะเด้อ สมมุติถ้าจะกินกรอบนอกนุ่มใน จะปอกบ่ได้เลยจ้ะอันนี้คือสุกนะคะ
หน่อยหน่อย
นี่จ้ะ <laughs> ในสภาพเรา แต่ว่าก็ได้กินจ้ะ เสร็จเรียบร้อย หวานมั่น แต่ว่าไปขายจะบ่ได้นะคะ <laughs> แต่รู้ว่าปอกกินได้จ้ะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นผลสำเร็จทุเรียนหนึ่งลูก ทุเรียนจากเจ๊ชง ชอบเล่าชอบไลค์นะคะ หวานมันหอมอร่อยจ้า เห็นบ่ ฝีมือกับลูกสาวสองคน
ถอดถุง ถอดถุงมือมาเลย เอา
นี่นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ <laughs> เจ๊ติ๋วบอกขอจบคลิปปอกทุเรียนของเจ๊ชงนะคะ ได้กินค่ะ อร่อยหวานมันมากค่ะ นี่นะคะ หนึ่งลูกออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเนาะมาอดทนมึงเจ๊ติ๋วกับลูกสาวปอกทุเรียนจ้า รักทุกคนนะคะ